การนำเสนอผลงาน โรงเรียนดนตรีไทย 100% ประจำปีงบประมาณ 2568 โรงเรียนวัดชากหมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 นำโดย นางปียวดี จันเติม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชากหมาก และนายกฤษกร ชัยวีรพันเดช รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชากหมาก โรงเรียนวัดชากหมากได้เล็งเห็นถึงคุณค่าการอนุรักษ์ดนตรีไทย จึงได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาดนตรีไทยให้กับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนในรายชั่วโมงแล้ว ยังมีชุมนุมดนตรีไทย เพื่อฝึกซ้อมนักเรียนหลังเลิกเรียน รวมถึงนำนักเรียนไปบรรเลงดนตรีไทยในงานต่างๆ เช่น แห่เทียนพรรษา มุทิตาจิต โดยมี นางสาวณัชชา บัวลบ เป็นครูผู้ฝึกสอนในรายวิชาดนตรี บรรยากาศการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การแสดงผลงานด้านดนตรีไทยของนักเรียนทั้งโรงเรียน